สวัสดีจ้าทุกคนพบกับ BOSSUM อีกแล้วจ้า
อันยอ ง
กลับแล้ว
อ่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ยังไง
วันนี้เราจะมา reaction สาวๆวง
G
G I-DLE นั่นเอง
Idol สาว Idol นั่นเอง
เออ
ซึ่งรอบนี้มากับเพลงที่มีชื่อว่า Super Lady
Super Lady
อุ้ยมีความปังมีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้น
เออมีความเพื่อนหญิงพลังหญิงว่ะ
ไม่จากการเห็น teaser
teaser คือ
คืออ
คือืเวอร์เกินเอางี้
ม คือทำถึง
เออ
เอางี้
เอาไปดูดีกว่าจะเป็นยังไง
ถ้าพร้อมแล้ว let's go ดู
โอ
เป็นเสียงแบบสตาร์ทรถนะ
้
โอ้เริ่มก็เอาเลย
โอ้
โอ้
ชุด
โอ้คือ soyeon ลดเกิน
โอ้
โอ
โอ้้ เป็น feel แมงมุมเหรอ
เอาโอ้
ครูเอล่าว่ะ
คือแล้วหนึ่ง โอ้อุ้ยเซ็ตเวอร์เกิน อุ้ยเทพีเกิน
เออ
อุ้ย
อุ้ย แรงเกิน
สวยมาก
โอ้
โอ้โอ้โอ้เสียงไซเรน โอ้
เออ
โอ้อุ้ยอุ้ยกินดูดีอ่ะโอ้
ฉ่ำมากอันนี้คือ tools
โอ้ คือรถนะ
เออ โอ้
โอ้
ชอบท่อนนี้มาก โอ้สวยมาก
โอ้สวยมาก โอ้
Lady สวยมาก
โอ้ คือแบบ
ควีนอ่ะ
ปลุกใจมาก
เออ มา
โอ้โอ้ my god production
คือเพลงตืดเกินคุณนา
โอ้
ไปสับ
โอ้
สวยมาก
ปลุกใจมาก
โอ้ จบเหรอ
โอ้ คือมันอยู่ในฮอลล์คอนเสิร์ตว่างั้น
เออ แรงเกิน production คือฉ่ำมาก
คือเพลงสั้นมาก อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาพูดกันไปดู performance video กันต่อดีกว่า
เออ
ว่ามันจะจึ้งแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้ว let's go แต่ชอบความสีแบบเงินเงินนะ
ไป เออ metallic ใด
เออ หรูหรามาเห่า
ๆเออ
อู้
เออ
เขามี intro นะ อืม
ชุด
อู
คนๆเหรอ
้
ชุดขาวเหรอโอ
คือจอเวอร์เกิ้น
ย คุณนาแซบเกินโอ้ มาละ เริ่ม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 
โอเค อู้
โอ้
สับ soyeon คือฟาร์มผมสุดๆ โอ้อุ๊ยคอมโบสวยมาก
เออ มาละ สตาร์ทเครื่อง
อู้
โอ้ แล้วเสียงสด <laughs> สมอ่ะ
อู้ อู้
โอ้
ไม่โคไปเลยหนึ่ง แต่ไม่นี่แรปนะ
เออ
มันเลิศตรงนี้
คือเลิศเกินทำถึงอ่ะ
มีชุดเก๋อะ โอ้
โอ
อุ้ย miyeon
้
ช่ำ เรื่องนี้เลิศ
ไปไปไป
Super Lady เออ เออ
เออ
เออ เออ เออ อู้ อู้อู้เอาเอา
โอ้โอ้โอ้
เออ
โอ
โอ้โอ้้
เมื่อกำลังดูไลฟ์คอนเสิร์ตอะ
จริง คือคนฉ่ำมาก
เออ
อู้
go go โอ้
คือไฟจริงร้อนจริงหนู เออ
เออ ไง
คือที่มันแบบ อี ดี เอ็ม สุดๆ
เออ
คือเปิดในผับคือแบบหูแตก
คือต้องเส้นทางนี้ละ เออ โอ
อู้้ อืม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 
เออ
I'm a super lady. Yes.
จบ
Oh my gosh. อ่ะเป็นไงบ้าง Super Lady
ทำถึงอ่ะ
ค่อนข้างที่จะปลุกพลังปลุกจิตวิญญาณนะ
จริง
ค่อนข้างที่จะแบบมันเป็นเพลงชาติอ่ะ
ใช่
มันปลุกระดปลุกระดมอ่ะครับ feel feel นั้นเออ
คือฮึกเหิม อ่ะพูดถึงทีเรื่อง พูดถึงเรื่องเพลงจากที่พูดเมื่อกี
อื้มจะมีความแบบว่า
อี ดีเอ็ม
อ่ามี อี ดี เอ็ม ผสมผสานมีความแบบ beat ปลุกใจในในเออค่อนข้างที่จะแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
หนักๆ เออ ความน่าจะแตกต่างจาก
อืม
g จ โดเก่า
อ่ามามามาเป็น feel แบบว่าเออแต่ก็ยังมีเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่าเพื่อนหญิงพลังหญิง
ๆมาแบบใหม่อีกแล้ว อยู่แล้ว
แข็งแกร่ง
เออ
empower สุดๆ ประมาณนั้น แต่สำหรับนะฟังครั้งแรกยังรู้สึกว่ายังยังจับใจความทั้งหมดยังไม่ค่อยได้คือรู้ว่าสนุกนะ
อืม
แต่ว่ายังหาจุดจำ
อาจจะยังไป
ยังหาไม่เจอเออแต่มีเออ
คือจุดจำของเพลงอ่ะ อาจจะยัง
ไม่กระแทกไม่พุ่งออกมา
เออ
คือมีนะแต่มันยังไม่พุ่งออกมาเออแต่มีท่อนที่ชอบคือท่อนของ
เออ ท่อน miyeon กับท่อนอูก
พี่เออท่อน miyeon อูกีท่อีนที่ส่งก่อนจะไปท่อนท่อนฮุก
ร้อง ฮุกเออ
อันนั้นคือเป็นการอืม
บิดคำเอยได้คือสวยเลิศเกิน
ที่แบบ คือช่ำ
เออ
คือชอบอันนั้นมากเออแล้วเซอร์ไพรส์อีกอันก็คือ
จริง
soyeon เปิดมา vocal พุ่งสุดๆเลย
แล้วก็ต่อด้วย minnie rap
คือแบบมัน contrast มันกันเหมือนการสลับหน้าที่กัน
เออ
คือเก๋ตรงนี้เออ
จริงคือฉ่ำแต่ส่วนตัวฟังอะไรรู้สึกชอบ
ชอบนะ ชอบดนตรีนะ beat มันดีนะ
อืม
มันค่อนข้างจะแบบชวนโยกอ่ะเออต่อไปเรื่อง
จริง
เอ็ม วี
เอ็มวีคือต้อง
เอ็มวีต้อง
คือ
คือต้องให้นะ
จริง
คือดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่ามันมันใหญ่มัน
มันใหญ่ มันเห็นความใหญ่เลย
แล้วมันด้วยความเป็นสีเงินมีความแบบมันมีความหรูหรา
เออ
มีความแพง
ความอลังการ
ใช่แล้วชุดคือฉ่ำ
กระแทกตา
ชุดฉ่ำคำหอมมากชุด makeup คือดีมากมันเหมือน
เออ
feel แบบว่าเป็นโชว์ใน hall อะไรเงี้ยเนาะเออแล้วแบบเหมือนแบบมาปลุกรวมพลังกันอะไรเงี้ย
เออ ใช่ คือ เอ็มวีใหญ่อะเอางี้เอ็มวีคือ
เออเอ็มวีใหญ่
คือชีต้องได้รางวัล เอ็ม วี อะไรสักหนึ่งละ
อันนี้คือใหญ่ที่สุดนะเท่าที่เคยเห็นมาของ g I-DLE
ใช่
หมายถึงว่าสเกลขนาดใหญ่ขนาดนี้คือแบบ
ใช่ใช่ใช่ ในส่วนเรื่องชุด costume makeup ใดๆคือฉ่ำตั้งชุดดำมานะที่
อืม อุ้ยแต่ชุดคือชุดเลิศมันมี เออ
soyeon ใส่หมวกอันนั้นคือเห็นตั้งแต่
อ่ะ
teaser คือแบบ
มันชุดเป็นชุดชุดทหารหญิง
เออ
ชุดตำรวจหญิงเออ
แล้วฮาวกิกีอ่ะ
คือช่ำแล้ว
เออ คือสวย
และมีอีกหลายชุดเอ้ยฉันชอบลุคแบบผมเปียนะ
ที่ชุดสีดำ
ของของ minnie มาเออชุดสีดำที่แบบเออมีความเรื่อยๆมีความแบบเมดูซ่าหน่อยๆ
เออ เออ
อันนั้นก็เก๋
จริงสวย
ใช่หลายหลายชุดคือแบบเอ้ย เอ็ม วี นี้คือ makeup เสื้อผ้าหน้าผมคือดีมาก
ใช่
คือส่งทุกอย่างเลยจริงๆ ส่วนท่าเต้นก็คือเป็น feel feel นะ
เออ
เออ ก็มีท่าเออมีแบบ
ก็เหมาะกับเพลง
กิมมงกิมมิกให้ดูเป็นว่า super lady
เอออ่ะภาพรวมสำหรับ Super Lady ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะว้าวค่อนข้างที่จะ
อืมค่อยแต่ว้าว อืมเออ
surprisingly
แต่อาจจะต้องไปฟังอีกหลายๆรอบ
ส่วนตัวนี้คือคือชอบแหละ
ก็หวังว่า comeback นี้จะปังๆนะยอดชาร์ตเลิศๆนะเพราะว่าอุ๊ยช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคือเพลงคือแบบติดชาร์ตติดลมบนกันหลายเพลงมากของไอดอล
เออ ก็กำลังขึ้นแล้วกำลังเห็นอยู่แต่ต้อง
อืมก็รอดูนะจ๊ะเออเพราะช่วงนี้คือ
เออ
comeback ชนกันตุบตับตุบตับมากสาวๆคือไม่ยอมแพ้เอูอ
คือกำไรคนด อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันแล้วด้วยจ้า
สวัสดีอันยอง